โรงเรียนเลยอนุกูลวิทยา ก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก โรงเรียนเลยอนุกูลวิทยาเป็นโรงเรียนขนาดใหญ่ อยู่ในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาเลยหนองบัวลำภู โดยมีพื้นที่ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ไร่ สองงาน ห้าสิบสอง ตารางวา มีอาคารเรียน สี่ อาคาร หอประชุม ห้องสมุด และห้องปฏิบัติการอื่นๆ สีประจำโรงเรียน สีแสดดำ สีแสด หมายถึงความสว่างรุ่งโรจน์ทางด้านความรู้สติปัญญา สีดำ หมายถึงความหนักแน่น ความสุขุมทางอารมณ์ สีแสดดำรวมกัน หมายถึงความรุ่งโรจน์ทางสติปัญญา อันมีอารมณ์สุขุมหนักแน่น ต้นไม้ประจำโรงเรียน ต้นทองกวาว ปัจจุบัน โรงเรียนเลยอนุกูลวิทยา มีนักเรียนทั้งหมด หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบแปด คน ได้แก่ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง จำนวน เจ็ด ห้องเรียน นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สอง จำนวน หก ห้องเรียน นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม จำนวน ห้า ห้องเรียน นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ จำนวน เจ็ด ห้องเรียน นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้า จำนวน หก ห้องเรียน นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก จำนวน หก ห้องเรียน ด้านบุคลากรทางการศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษาจำนวน สาม ท่าน ปัจจุบัน นายอุเทนขันติยู ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน นางสาวสมศิริลวิวัน และนางอุไรบงแก้ว ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการ มีครูประจำการจำนวน สี่สิบเก้า ท่าน พนักงานราชการจำนวน สอง ท่าน ครูอัตราจ้างจำนวน เจ็ด ท่าน ครูต่างชาติจำนวน สอง ท่าน ครูผู้ทรงคุณวุฒิจำนวน หนึ่ง ท่าน นักศึกษาฝึกประสบการณ์วิชาชีพครูจำนวน ยี่สิบแปด ท่าน ลูกจ้างประจำ นักการ แม่บ้าน ยาม จำนวน สิบเอ็ด ท่าน รวมบุคลากรทั้งสิ้น หนึ่งร้อย ท่าน โดยมีวิสัยทัศน์ของโรงเรียนว่า โรงเรียนเลยอนุกูลวิทยา จัดทำการเรียนการสอนตามสมรรถนะผู้เรียนให้มีคุณภาพ ด้วยระบบการบริหารในโรงเรียนตามมาตรฐานสากล พันธกิจของโรงเรียน โรงเรียนเลยอนุกูลวิทยา ได้กำหนดพันธกิจของโรงเรียนไว้ หก ประการคือ หนึ่ง พัฒนาผู้เรียนให้มีผลสัมฤทธิ์ตามฐานสมรรถนะ และมีคุณธรรมตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สอง พัฒนาหลักสูตรและการจัดการเรียนรู้ตามฐานสมรรถนะของผู้เรียน สาม พัฒนาสื่อ เทคโนโลยีนวัตกรรม และแหล่งเรียนรู้ภายในโรงเรียนให้เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ สี่ พัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาให้เป็นครูมืออาชีพ ห้า พัฒนาระบบการบริหารจัดการแบบมีส่วนร่วมเชิงคุณภาพตามเกณฑ์คุณภาพ โอ บี คิว เอ หก สร้างภาคีเครือข่ายสนับสนุนการจัดการศึกษาอย่างเข้มแข็ง ค่านิยมของโรงเรียนคือ มุ่งความสำเร็จ มีความสามัคคี เป็นกัลยาณมิตร ด้วยความพร้อมของโรงเรียน ส่งผลให้โรงเรียนและนักเรียนได้รับรางวัลอย่างหลากหลาย ดังนี้
So, okay, uh, we'll now begin by presenting the bronze awards. So I will call out the winners' name one by one. You ready? Okay, then let's go to bronze prize. Congratulations. Boys Mani N K from Belgium. Congratulations. Okay, let's go to Thailand.
โรงเรียนเลยอนุ กูลวิทยา
Yes, one of my favorite.
ได้เข้าร่วมการประกวดผลงานวิจัย สิ่งประดิษฐ์และนวัตกรรม ณ กรุงโซล สาธารณรัฐเกาหลี ทางโรงเรียนได้ส่งเข้าร่วมประกวดจำนวนสองนวัตกรรม ได้รับรางวัลเหรียญทอง และรางวัลเหรียญทองแดง โรงเรียนเลยอนุกูลวิทยา คว้ารางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง เยาวชนผู้ประกอบการรุ่นใหม่ สตาร์ทอัพ จากกิจกรรมการออกแบบแอปพลิเคชันมาเลย มาเที่ยวเลย พร้อมทุนการศึกษาจำนวน สามพัน บาท โรงเรียนได้รับรางวัลชนะเลิศ กิจกรรมบริษัทสร้างการดีสู่วิถีพอเพียง บริษัทสร้างการดี สี่จุดศูนย์ บริษัทสร้างการดีนุกูลแฮนด์เมด โรงเรียนเลยอนุกูลวิทยา ได้รับสนับสนุนจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาเลยหนองบัวลำพู จำนวน สองหมื่น บาท ตามโครงการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม และธรรมาภิบาลในสถานศึกษา โรงเรียนสุจริตโรงเรียนเลยอนุกูลวิทยา เป็นโรงเรียนที่ผ่านการประเมินการบริหารจัดการด้วยระบบคุณภาพ ระดับ เอส ซี คิว เอ ภูมิภาคตะวันออกเฉียงเหนือ โรงเรียนเลยอนุกูลวิทยา ได้รับเป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่การเป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา โรงเรียนได้ผ่านการประเมินสมศ ในระดับคุณภาพยอดเยี่ยม การคัดเลือกสถานศึกษาเพื่อรับรางวัล ไอ คิว เอ ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ตามโครงการส่งเสริมระบบประกันคุณภาพภายในของโรงเรียนให้เข้มแข็ง ท้ายนี้ โรงเรียนเลยอนุกูลวิทยาจะนำนักเรียนทุกคนให้เติบโตเป็นบุคคลที่มีคุณภาพ และอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ